เข็ดแล้วจ้า ป๋านนท์เจ็บปวดหัวใจ โดนเมียด่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศไม่เอาแล้วลูกเขย จากกรณีเฟซบุ๊กอานนท์รถทอง หรือป๋านนท์ เสี่ยเจ้าของล้งทุเรียนในพื้นที่อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ประกาศตามหาลูกเขยในอุดมคติ จนมีผู้สมัครมากมายทะลักล้น แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วได้ประกาศขอยุติการรับสมัครลูกเขยลงตั้งแต่บัดนี้ เพราะทำให้ชีวิตวุ่นวาย ไม่เป็นอันทำมาหากิน จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที วันที่ แปด มีนาคม เฟซบุ๊ก อานนท์รถทอง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เข็ดแล้วจ้า ขอหยุดเรื่องปวดหัวทั้งหมด ไม่เอาแล้วลูกเขย ยอมให้ลูกสาวแก่ไปเอง เราครอบครัวทำบุญนะครับ แล้วก็ทำมานานมากด้วย แต่ต้องมาโดนด่าตอนแก่ คนอื่นด่าไม่เท่าไหร่ เพราะไม่ได้ขอใครกิน แต่เมียด่านี่สิ ด่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่สิ ด่าว่าหาเรื่องเข้าบ้าน ไอ้แก่ ไอ้สมองกลวง นี่สิมันเจ็บปวดมาก แล้วด่าที่เดียวสองคนนี่สิ อยากจะโดดต้นทุเรียนตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย สำหรับคำว่าผัว ฟังเมียด่าแล้วอยากจะร้องไห้จริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ